สวัสดีนะคะ เอฟ ซี ทุกคน คุณแม่ขออนุญาต เอ่อ เอฟ ซี ที่ทราบข่าวเรื่องเพจโดนแฮ็กแล้วนะคะ ทั้งทาง เอ่อ เพจใหม่แล้วก็ทาง YouTube นะคะ ขออนุญาตแจ้งข่าว เอ่อ ให้ เอฟ ซี ที่ยังไม่ทราบข่าวรู้นะคะ ว่าตอนนี้เพจข้าวปั้นชาแนลลูกพ่อปึกนั้นโดนแฮ็กไปแล้วนะคะ ถือว่าเป็นเพจปลอม และ อ่า เอฟ ซี หลายๆคนเลยยังไม่ทราบนะคะ แล้วเพจเก่าเราก็ยังมาดูดคลิปของเราไปลงเหมือนปกติทุกวันเลยนะคะ คุณแม่ขออนุญาตแจ้งข่าวไว้ตรงนี้เลย เพจจริงเพจเดียวเพจของน้องก็คือข้าวปั้นลูกพ่อปึกหมาขี้ดื้อนะคะ ส่วน YouTube นั้นคุณแม่เปลี่ยนชื่อให้เป็นข้าวปั้นลูกพ่อปึกนะคะ เพื่อให้คล้ายๆกับเพจใหม่ของเรานั่นเอง ยังไงฝาก เอฟ ซี นะคะ จากเพจเก่านะคะ กลับมาหาข้าวปั้นเร็วๆนะคะ น้องรออยู่ที่นี่นะคะ ขอบคุณมากนะคะ ตอนไม่ใส่นมไม่ยอมกินนะ พอใส่นมให้ถึงยอมกินเนี่ย
แม่ก็ได้ไปซื้อมาไว้หลายๆเหมาหางมาโลดแม่ กินจนว่าสิเฒ่าพุ่นละ
ของใครลูกของใครกินไหมหนูกินไหม กินไหมหนูกินไหมกินกินเหรอลูกกินเหรอกินเหรอลูกกินเหรอว้ายไปไปแม่ปอกให้ไปไปไป แม่ปอกให้ไป นั่งคอยนะ ไปกันนั่งลงนั่งลง
ไปนั่งคอย
ลูกคอยก่อน
นั่งคอยนั่งรอรอรอ รอก่อน นั่งคอยลูกคอย คอยก่อนเอาคอยเลยดีดีดีจะได้กินเร็วๆคอยเร็วอ่านั่งคอยคอยคอยอ่าเก่งคอยคอยก่อนนะคอยใจเย็นใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวพ่อปอกแป๊บหนึ่งใจเย็น ไปคอยคอยนั่งคอย
นั่งคอยนั่งคอยนั่งนะ
นั่งคอยคอย คอยอย่างนี้นะอย่าพึ่งพ่อแกะก่อนนะคอยก่อนนะ อย่าพึ่งมานะ
เอ้
คอย
ยหิวแห้งนานพ่อ เอ้ยบักลายางก็สิแซ่บแท้วะ
คอย คอยก่อน ไม่ได้ไปคอย
กินเป็นบ่นี่ฮะก็คือหมาอีหยังเนี่ยแม่
เอ้าเหยียบถาดข้าวเลยอ่ะลูกนะ
ว้ายไปกินน้ำอีพ่อดีกว่าอีพ่อเรากินของมาหลายหยังเหงาวะซื้อมาให้แม่ซื้อมาให้บักหลายอีพ่อมันลากินเสยวะ
อ่าแบ่งกันดิคนละครึ่งอ่าเดี๋ยวก่อนอ่านี่กิน
แม่ซื้อมาให้บักหลายนี่เนี่ย
กินนำกันนะเนาะ
พ่อมันลากินเฉยวะ
พ่อแกะให้
เออคนอย่างมาลาของลูก
อยากให้พ่อแกะให้กินนะลูก กินเปียกได้มีวิตามิน
เออมันก็เป็นหวานหวาน
อร่อยไหมลูก
ไอ้ทำไมดีดปากอยู่แม่
แม่ใส่ถาดให้แล้วหนูกินของตัวเอง
อ้าวมันมาแสบเลยกินน้ำพอแสบกว่า
มากินกับพ่อมา
เอาใส่ถาดมันมาแสบเลยแม่
มามา มีคนป้อนเหรอ
อยากให้พ่อป้อนเนาะ เวลายังหน่อยอยู่ต้องป้อนเขา
เอาเปลือกไม่เอา
เปลือกไม่เอาเปลือกเคี้ยวไม่ได้
อันนี้ไม่มีเปลือกเออ
โอ้แซ่บแต่ว่าอีพ่อป้อนเนี่ย จะเลื่อนอาหารขึ้นมาทันทีเลย อืม แซ่บแต่ว่า เฮ็ดเฮียอีกแล้ว
อิ่มยัง อิ่มยังเอาอีกเหรอ
บ่ทันอิ่มครับพ่อ
โอ้
กินแล้ว แม่เอาให้แล้วหนูต้องกินให้หมดก่อน
อ่ะเดี๋ยวพ่อป้อนมาอ่ะ
นี่ค่ะ
แม่จะได้กินข้าวไหมวันนี้วัน ฮะ <laughs> ดูสิ วันนี้แม่จะได้กินข้าวไหมลูก หืม หืม มีเด็กมาป่วนนะคะทุกคน มีเด็กมาป่วนแม่เนี่ยดู น่าจะใจจะขาดแล้วหนูกินแล้วลูกนมหนึ่งกล่องแล้ว ข้าวอีก อาหารหนูอีก ไม่ได้กินไม่ได้ อืมไม่แท้โต๊ะสิลูก ไปหาพ่อไป ไม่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 เอาเกเรแม่สิ หนูกินไม่ได้ลูกหนูกินไม่ได้ข้าวหนูกินแล้วนมหนูก็กินแล้ว ผลไม้แม่ก็ให้กินแล้วหนูจะอะไรอีก <laughs> ใจเย็นใจเย็นถ้าดื้อไม่ไม่ให้นะ หยุดหยุดหยุด อ่ะอ่ะอ่ะ พอแล้วพอ พอแล้วไปไป พอแล้วพ่อเอิญเอาสิ
ไป
ไปไปหาพ่อไป
ปวดเหมือนกัน